ส่วนข่าวนี้อันนี้คือความน่ารักของการติดขัดระหว่างทางเข้าใจแหละการขับรถไปมามันอาจจะเจอความแบบอุปสรรคเล็กน้อยกลางทาง
อา
อันนี้เป็นรถของทีมวอลเลย์บอลชายทีมหนึ่งที่เขากำลังจะไปแข่งแต่เผอิญว่าระหว่างทางไปติดหล่มขึ้นมา
ครับผม อา รถติดหล่ม
นักแข่งก็เต็มรถเลยแล้วทำยังไงทีนี้เขาก็เลยทำแบบนี้ค่ะไปดูกัน
อา อาๆ
ไม่รู้ว่าระหว่างแรงกับเสียงอะไรมาแรงกว่ากัน
น่าจะมาพร้อมๆกันแต่เสียงดังนะเออ
ชอบพี่คนหน้ามากพี่สาวเบอร์18ไปเหมือนตัวเชียร์เพื่อนว่าอ้าป้ายเดี๋ยวคนนี้คนนี้แต่เสร็จแล้วก็
อาๆ แล้วเดี๋ยวคือคุณพี่เบอร์18จุดตรงนั้นเนี่ยมันคือจุดที่ปันที่จับประเปิดประตู
ที่จับใช่ที่ประตู
ซึ่งมันจะไม่ได้สร้างแรงขับเคลื่อนอะไรใดๆให้กับตัวรถเลย
ใช่ มันเป็นการสร้างแรง
แต่เป็นการเชียร์หรือเปล่าเป็นเชียร์เพื่อนๆอ๋อ
ให้ เพื่อนๆในทีมช่วยกันออกแรงไงอันนี้เป็นทีมวอลเลย์บอลชายนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็มีการช่วยกันเข็นรถกระบะขึ้นจากหล่มโคลนในช่วงที่ฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมานะคะหลายๆคนก็เนี่ยแหละที่บอกมีคนคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยว่าแรงเข็นไม่เท่าไหร่แต่แรงกรี๊ดมาเต
ครับผม เออ เออ เออ็แรงกรี๊ดมาเต็มจริง
ม ทั้งหมดนี้นะคะเป็นทีมวอลเลย์บอลซาเล้ง VC จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะกำลังเดินทางไปแข่งรายการชายหาด
ๆครับผม
4x4 นะคะ
อ๋อ
4x4 คนนั่นแหละประเภทประชาชนชายที่ท่าเลนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองก็เนี่ยแหละระหว่างทางก็เลยต้อง
อ้อ เจออุปสรรค
ใช้พลังนิดนึ
นิดหน่อยเนาะ
ง
เออ
ชอบมากเลยพี่สาว
แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าจริงๆแบบเนี่ยรู้ว่ากำลังจะไปแข่งแล้วเจออุปสรรคแบบนี้แล้วทุกคนก็ต้องลงมาแล้วคือนักกีฬาเขาก็ต้องใช้แรงเก็บแรงเอาไว้ในการ
แต่มัน ถือเป็นการตัดพลังเปล่าอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่เนาะ เออเราก็เป็นกำลังใจให้ทีมนี้ด้วยแล้วกันนะครับเออ
ค่ะ